ท่านนั้นก็ขอให้ได้กวาดรางวัลกันกลับไปเลยนะคะ วันนี้ตอนนี้พร้อมแล้วหรือยังเอ่ยสำหรับพรมของเรา อ่า ถ้าพร้อมแล้วนะคะขอเชิญนะคะ
ไล่มาเลยลูกไล่มาเลย ไล่มาเลยลูก
มือถือนี้นะคะน้องๆหนึ่งสองสาม
ไล่มา
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตตัวแทน ตรงนี้บ้างคุณบีมาอยู่กับพี่ก่อนเออเราพูดคุยกันในไลน์แล้วเปล่าคุณบีอ่าโอเคเดี๋ยวขออนุญาตตัวแล้วก็น้องเอิร์ธถ่ายภาพได้เลยเอาแบบสับๆนะลูกเออ
ข้างบนด้วยจ้า อันนี้ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ
และ
ดีฟไนท์
รอกันสักครู่เดียวนะคะตอนนี้ศิลปินของเราเยอะมากๆเลย และมาแล้วนะคะที่ไนท์ The Series มาเลยค่ะ
ฝั่งนี้ด้วยนะคะฝั่งนี้นะคะ
มานะคะวันนี้มีน้องโชกุนแล้วก็น้องเฟิร์สด้วย
แยกไปเลยแยก
เออ นี่เลยยังไงฝากซีรีส์เรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะใครชอบก็ไปติดตามน้องๆสองคนนี้กันได้เลย ฝากอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยวันนี้น้องเฟิร์สสิบแปดปีแล้วค่ะ
คอยให้
นี่เลย
ซาร่าซาร่าซาร่า ซาร่า
อ่า น่ารักมากๆฝากผลงานนะคะตอนนี้เรามีผลงานอะไรอยู่บ้าง
พี่เชอร์สวยมาก
ขอบคุณนะคะและนี่คือสาวๆจากพารา
พี่เชอร์จ๋า เชอร์ก็นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และตอนนี้พร้อมแล้วนะคะอีกหนึ่งสาวที่ทุกคนรอคอยในวันนี้น้องเชอ
พี่เชอร์
เชอปางฝั่งนี้ด้วยค่ะ
พี่เชอร์ bye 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 นิดนึงค่ะ โอเค
เลยตอนนี้เชอปางมีผลงานอะไรอยู่บ้างคะ
โยจ๋ามาต่อเลยโยค่ะโยชิลูก
ติดตามกันด้วยนะคะ
โยนี่ด้วยลูก
โอเคโยชิจ๋า โยชิ
นี่ฝากไปด้วยนะคะแล้วก็อยากให้เชอปางอวยพรครบรอบสิบแปดปีนะ
สวยมาก
เอ เออวันนี้มาในลุคไหนคะ ก็มาแบบสบาย เออ นะ
กล้องบนด้วยค่ะ
เออ
โอเค
ใช่ไหม เออ
เตโอป้า
ไลฟ์สไตล์ นะฮะฝากไว้ด้วยนะคะอยากห่วงแต่ vlog อย่างเดียวเออ vlog มาเดือนละครั้งหลายๆคนอยากให้มาบ่อยๆอ่าแนะนำตัว
เป็น บี ที มาก่อน
อ่าแล้วก็พี่มุกด้วย
น้องดีนี่น้องสาย
นี่น่ารักมากนะคะตอนนี้เราติดตามผลงานยูนิตได้ที่ไหนบ้างคะ
อยู่เป็น ขอ บี เอ็นเค ต้องขอ บี เอ็น เค
สวยมากส่งไปเที่ยวด้วย ค่ะบ๊ายบายนะคะ
กล้องนี้เลยนะคะบ๊ายบายด้วยลูกบ๊ายบาย โอเค
ได้เลยนะคะโอเค และต่อไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญผู้สนับสนุนใจดีของเรานะคะก็คือ นี่เลยนะคะสำหรับแบรนด์เสื้อผ้านะคะอันนี้น่ารักมากๆเลยสำหรับแบรนด์ ขอบคุณค่ะขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันตรงกลางได้เลยนะคะ
ฝั่งนี้ด้วยนะคะ ขอกล้องนี้ด้วยค่ะ
เรียนเชิญได้เลยค่ะ ตอนนี้อยากจะพาน้องๆนักแสดงที่เราชื่นชอบมานั่งไลฟ์กันก็ได้ เนอะโอเคขอบคุณค่ะ นี่เลยผู้สนับสนุนอีกหนึ่งผู้สนับสนุนของเรานะคะถ่ายภาพได้เลยค่ะ
ฝั่งนี้นะคะกล้องนี้นะคะเด็กๆ
โอเค อ่าแต่ละคนแนะนำตัวกันค่ะ เริ่มจากพี่ก่อนเลย
สวย
ก็ความสวยของเราตรงนี้นะคะอ่าให้สาธิตแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ ที่เรื่องไหน วงเดบิวต์เรื่องไหนได้มาออกช่องนี้ ดังแน่นอน ถูกต้องไหมคุณ ถูกครับ ค่ะคุณดู
วิดีโอค่ะวิดีโอลูก อันนี้อันนี้บายบายบายหน่อย โอเค เดี๋ยวซูมเข้าไป
อย่าลืมนะคะฝากติดแฮชแท็กกันด้วย Kazz Magazine Kazz Award สอง อ่าทั้งสองเลย
สื่อรุ่นพลอยฮะ
สวัสดีครับผมบุ๊คภูมินครับจากเรื่อง Big Dad Time ครับ
อ่า pilot ออกแล้วนะคะทุกคนสามารถไปรับชมกันได้ที่ไหนคะลูก Search ว่าเรียกแดนสิบนะคะเจอแน่นอน
มันหลุดเฟรม
วันนี้ครบรอบ สิบแปด ปีของ Kazz Magazine ที่สยามครอบครัวของ Kazz Magazine ก็
ต่อกล้องนี้หน่อยนะคะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามเดี๋ยวนะคะถ่ายรูปนะคะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ เรียกเลย
ตัว
เรียกแล้วนะ พี่น็อตได้นะคะ
โอ้ เดี๋ยวเราเรียก
บ๊ายบายด้วย
เข้ามาพร้อมกันเลยนะ โอเค เชิญน้องๆ จี เอ็ม ที วีทุกคนนะคะเข้ามาได้เลยค่ะ เดินได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่จะเดินนำทีมไปนะคะ สวยมากสวยมากสวยมากหล่อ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 มากเชิญค่ะ และท่านต่อไปนะคะคุณเชอรี่จากแบรนด์บอรี่สวัสดีค่ะ
เนี่ยเป็น magazine ที่อยู่ครองใจคนไทยมาถึง สิบแปด ปีแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะเชิญถ่ายภาพตรงกลางได้เลยนะคะ
ยอพี่ล่า
และลำดับต่อไปนะคะแพร
พี่ล่าขาบนบ๊ายบายนะคะ
ค่ะเชิญค่ะ ว้าววันนี้ชุดจึ้งมากสวัสดีค่ะเชิญตรงนี้ได้เลย
พี่ล่าก็มีจ้าพี่ล่า
ให้มาการอวยพร สิบแปด ปี Kazz Magazine วันนี้เลยค่ะ
พี่ล่ากล้องนี้ด้วยค่ะ นี่นะคะหนึ่งสอง โซล่าวิดีโอวิดีโอ โซล่าวิดีโอวิดีโอนี้หน่อยค่ะโอเค
ขอบคุณมากด้วยนะคะ Kazz Magazine วันนี้เลยค่ะ ก็เอ่อดีๆนะคะกับการครบรอบนะคะ สิบแปด ปีของ Kazz Magazine ก่อนอื่นให้ Kazz Magazine อยู่กับพวกเราไปนานๆเนาะ เชิญของฟางด้วยค่ะ
อินพาร์ท กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ
ต่อกล้องนี้เลยนะคะ หนึ่งสองสามครับผม ค่ะสวัสดีค่ะมอลลี่โรสค่ะ สวัสดีค่ะได้เลยค่ะ น่ารักมากๆเป็นซีรีส์หนึ่งเรื่องนะคะที่เรียกได้ว่าต้องจับตามองจริงๆเพราะว่าเป็นซีรีส์แบบว่าลิเกด้วยอ่าน่าจะเป็นเรื่องแรกๆที่เราได้เจอเลย
เก่า
สวัสดีค่ะ
อันนี้นะคะวิดีโอนะ โอเค
น่ารักมากตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคะ
จิกมาเลยลูกจิกมาเลย
เราอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ทักทายแฟนๆเลยได้เลย ได้เลยค่ะ แนะนำตัวกันได้เลย
บายบายหน่อยค่ะบายบายกล้องนี้หน่อยค่ะเด็กๆบายบายหน่อยโอเค
และลำดับต่อไปนะคะนักแสดงจาก Star Hunter
คนจับน้องอยู่ไหน นี่ไง
เชิญประจำได้เลยจ้า มาแล้วเดี๋ยวดูสิคะว่าวันนี้มีใครมาเดิน blue carpet ของเราบ้าง อ่ามาแล้วมาแล้ว แฟนๆในไลฟ์ของเราก็คือตอนนี้ตื่นเต้นมากๆรอลุ้นกันอยู่นะคะว่าจะมี วันนี้หนูไม่เคยบอก แต่เราสวยมากค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มิกสวยมาก จ้า ชอบมากชอบไปแบบว่าตอบแบบนี้เลย ใช่ค่ะ คุณมิกค่ะทักทายแฟนๆในไลฟ์นิดนึงค่ะ
สวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีทุกท่านนะครับก็ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากเมื่อเราฉันหันไปไม่กล้าดูเลยอะ
เธอสวยมากจริงๆฉันแก่ เออคุณมิกค่ะตอนนี้มีผลงานอะไรให้ได้ติดตามบ้าง นี่เลย ตอนนี้ผลงานของเรา
ขวาจ้านี่นะนี่นะบายบายนะวิดีโอนะ วิดีโอนะวิดีโอกล้องพี่นะบายบายได้เลยบายบาย
ไปไหนลูกเดินพรมลูก
แล้วทางเรานี่ก็ไม่รู้ว่าใครจะมาบ้าง
เออ ฟุกตลกเกินฟุกเจอคุณมิกค่ะหมอจี หมอจีเดินมาพอดีมาแนะนำตัวแนะนำตัว
พาริสกล้องพี่ด้วยค่ะ
สวัสดีครับผมผมผม
ต้องพาริสเลยพาริสพาริสกล้องพี่ด้วย
สวัสดีครับ
พาริสวิดีโอนะวิดีโอเห็นไหม
เออ
ไม่เห็นเหมือนผมปิดตาตัวเอง
ซี ซี
ไอขออีกทีลูก
สามารถไปย้อนดู
พาริส จะให้ไอซ์หรือพาริสดี ไม่ใช่ไอซ์
เพราะว่าคุณ
พาริสพาริส
หมอจีคือ
พาริสกล้องพี่นะวิดีโอนะวิดีโอนะวิดีโอนะโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาวันนี้
ครับผม
ค่ะทักทายแฟนๆในไลฟ์
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
เลยมาคุณไอซ์เองของคุณเพิ่งจะบอกไป
ครับผมใช่ครับเปิดตัวพี่เจฟบินบินมา
อ่ะ
พี่ลี่เบบ
บินบินบินมาจากชั้นล่างขึ้นมาชั้นสองครับผมก็เข้าไปเยอะครับ
ลี่เบบกล้องนี้นะคะวิดีโอค่ะวิดีโอ bye bye ได้เลยขอบคุณครับ
คุณไอซ์ อยากให้ไอซ์อวยพรแฟน
ก็อยากจะให้ทุกคนไป Kazz Magazine นะครับผมก็ Kazz Magazine เนี่ยก็ทำทั้งแบบคอนเทนต์ต่างๆ แล้วก็งานแบบนี้ดีๆแบบนี้ ก็อยากให้ Kazz Magazine เนี่ยอยู่กับพวกเราไปนานๆนะครับ ให้มีอีเวนต์หรือคอนเทนต์ต่างๆอยู่กับพวกเราให้
ไปอีกรอบหนึ่งลูก
นี่เลยแล้วก็ตอนนี้ไม่กี่วันแล้วจะได้รับชมกันแล้ว
กลับมาลูกกลับมา
ครบรอบสิบแปดปีของ Magazine ก็ต้องหนึ่งท่านอวยพร
เห็นรอยสักด้วยลูกโอ้ นี่นะวิดีโอนะ โอ้ยมานะพี่นัทเดี๋ยวก่อน
ต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขวามา ขอขวาเลย
ได้เลยขอบพระคุณ
กลับมานะคะฝั่งนี้ค่ะ เฟิร์ส
ว้าว มาแล้วพี่เอ พาเวลเลิศ
ขวาไม่ทีค่ะกลับมาค่ะ ขวากลับมาค่ะทางนี้ค่ะโอเค มาแล้วมาดึงมา
อย่างสุดๆเลย ไม่กดดันทุกคน
สวัสดีครับสุภานะครับจาก Pit Babe The Series นะครับ
เออ
ครับสวัสดีครับ Pit Babe นะครับจาก Pit Babe The Series นะครับ
นี่เลยสองล้าน
ไม้สัก
พี่เขาเหมือนลอยมาเลยทุกคน ขอบพระคุณนะคะเดี๋ยวเชิญทั้งสองท่านถ่ายภาพตรงกลาง
กล้องนี้ด้วยค่ะอุ่นกล้องนี้ด้วยค่ะโอเค เบสอันนี้ด้วยลูกเบส เบสกล้องนี้ด้วยค่ะ
ท่านนะฮะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามติดแฮชแท็กนะฮะ Kazz Award สองศูนย์สองสี่นะฮะฝากทุกท่านไปด้วยนะครับวันนี้ครับต้องบอกว่าผู้สนับสนุนใจดีของเราเยอะมากๆมีถึง ยี่สิบหก ผู้สนับสนุนใจดีด้วยกันนะฮะเดี๋ยวเทลและโจลี่คาเฟ่แบงคอกสุขุมวิท ยี่สิบหก พรีลูโฮเทลและทาวเวอร์คาเฟ่กาญจนบุรี
คุณน้าค่ะกล้องนี้ด้วยค่ะ
สหนครปฐมคอนกรีต อุ้ยเสียงปรบมือดังมากเลยนะฮะ กรอรี่แบรนด์ผลิตภัณฑ์อาหารผิวพรีเมียมนำเข้าจาก ยี่สิบหกท่านอีกครั้งดังๆได้ไหมฮะ เอาละฮะต้องเรียนแจ้งทุกท่านก่อนว่า เดี๋ยวพอถึงช่วงประกาศรางวัลแล้วต้องรบกวนแฟนคลับทุกท่านนะฮะจะไม่ลุกขึ้นจากที่นะฮะใครลุกช่วยดูแลด้วยนะฮะทุกท่านนะครับเพื่อความเรียบร้อยแต่ตอนนี้เป็นประจำเป็นเขาเรียกว่าเป็นธรรมเนียมเป็นประจำทุกปีครับเพราะว่าเราจะต้องเปิดงานด้วยแฟชั่นโชว์น่ารักน่ารักนะฮะเป็นแฟ
ขวาได้ค่ะ
เด็กๆขวานะขวานะคะ
ขอบคุณค่ะ ซ้ายเลยค่ะ
ได้ไหมได้ไหมไม่รู้
ขอกล้องนี้ต่อเลยนะคะไปนะคะหนึ่งสองสาม
ขวาด้วยลูก
ขวาเลยค่ะฝั่งขวา
เด็กๆต้องมีก่อน วิดีโอ
วิดีโอนะคะ ของขวาเลยค่ะ